ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Palmpatine นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวเกม Gloomhaven Digital Version ครับ ซึ่งแปลงมาจาก boardgame ชื่อดัง เรามาดูกันครับว่ามันต่างกันอย่างไร และ gamer อย่างเราๆเนี่ยจะเหมาะกับเกมนี้ไหม Gloomhaven Digital Version ครับ เป็นเกมแนว turnbased หรือแนว Tactical rpg ครับ ซึ่งแปลงมาจาก boardgame ที่มีชื่อเดียวกันว่า Gloomhaven ครับ เป็น boardgame ที่มีความนิยมสูงมากครับ มี ranking อันดับหนึ่งในเว็บไซต์ boardgamegeek dot com นะครับ เว็บยอดนิยมของชาว board gamer นั่นเอง setup ของเกมนะครับก็เป็นจักรวาลยุคกลางครับที่มีความเป็น dark fantasy ครับที่เราต้องวางแผนกลยุทธ์และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับกลุ่มทหารรับจ้างของเราครับ ซึ่งในกลุ่มทหารรับจ้างของเรานะครับ แต่ละตัวก็จะมีเป้าหมายแตกต่างกันไปครับ บ้างก็อาจจะสู้เพื่อเงินทองบ้างก็อาจมีใจรักในการผจญภัยนะครับ ในการสู้รบแต่ละฉากเราก็จะได้บังคับทหารรับจ้างตั้งแต่ สองถึงสี่ ตัวครับ ยกเว้นช่วง tutorial นะครับ ซึ่งก็มีตัวละครให้เล่นถึง สิบเจ็ด คลาสครับ แตกต่างกันไป คลาสเริ่มต้นก็จะมีแค่ หก คลาสนะครับ ซึ่งเราสามารถผสมผสานแนวทางในการเล่นได้หลากหลายรูปแบบมาก เกมนี้ก็จะมีโหมด สอง โหมดให้เราเลือกเล่นครับ ก็คือ Guild Master นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เราสามารถหาเล่นได้เฉพาะในเวอร์ชันดิจิตอลนะครับ ไม่มีใน boardgame ครับ แล้วก็มีความเป็น friendly กับ gamer ที่ไม่คุ้นเคย boardgame IP นี้อย่างมาก ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดแคมเปญนะครับ ซึ่งถอดแบบมาจากเวอร์ชัน boardgame โดยตรงเลยก็ว่าได้ครับ ที่มีความโหดหินกว่า แล้วก็ต้องอาศัยการศึกษาทำความเข้าใจระบบเกม เพื่อให้สามารถเล่นผ่านในแต่ละด่านไปได้นะครับ คนที่เล่นเกม พี ซี อาจจะรู้สึกว่าลักษณะการเล่นบางอย่างเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับไปบ้าง เพราะว่ามันถอดมาจาก boardgame ตรงๆนี่แหละครับ นอกจากนั้นก็ยังมี tutorial นะครับที่ช่วยสอนให้เราเล่นเกม แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นโหมด Guild Master เนี่ยเราสามารถข้าม tutorial ไปได้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าช่วงเริ่มต้นของโหมด Guild Master เนี่ยมันก็มี tutorial สอนให้เราอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆครับ tutorial พวกนี้ครับดีพอที่จะทำให้เราเข้าใจพื้นฐานและสามารถเล่นโหมด Guild Master ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเล่นโหมดแคมเปญเนี่ยผมแนะนำว่าให้อ่าน How to Play ใน Extra เลยดีกว่านะครับ เกมก็จะมีลักษณะ rpg ครับ มีคนมาจ้างหรือขอให้เราช่วยไปกำจัดศัตรูครับ เราก็ต้องเลือกทหารรับจ้างของเราครับ ว่าจะเอาคนไหนเข้าไปสู้ครับ กี่คนนะครับ เลือกว่าเอา item อะไรไปบ้างครับ แล้วก็เลือกจัด deck ของการ์ดตัวละครทหารรับจ้างแต่ละตัวที่เราเลือกไปครับ ซึ่งระหว่างเดินทางเนี่ยก็อาจจะมีอีเวนท์ที่ทำให้เราต้องเลือกปฏิบัติต่ออีเวนต์นั้นๆครับ ซึ่งส่งผลต่อการสู้ในรอบที่จะถึงนะครับ เมื่อถึงที่หมายครับที่เราจะกำจัดศัตรูเนี่ยจะเป็น dungeon นะครับ ในการต่อสู้เกมนี้เนี่ยจะมีกลไกหลักคือการเล่นเป็นรอบๆนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยก็ให้เราเลือกการ์ดสองใบจาก deck ของแต่ละตัวละครครับสำหรับเล่นแต่ละรอบ ซึ่งการ์ดในแต่ละใบเนี่ยจะมี action ให้เราเลือกทำสองส่วนครับ คือส่วนบนและส่วนล่าง โดยทั่วไปครับส่วนบนจะเกี่ยวข้องกับการโจมตี ส่วนล่างก็จะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็จะมีบางใบที่มี action พิเศษอื่นๆครับ เวลาใช้งานถ้าการ์ดใบแรกเนี่ยเราเลือกใช้งานส่วนบน อีกใบหนึ่งเนี่ยเราก็จะถูกบังคับให้เลือกใช้งานส่วนล่างแทนนะครับ เราจะใช้งานส่วนบนสองใบพร้อมกัน หรือส่วนล่างสองใบพร้อมกันไม่ได้นะครับ นอกจากนี้การ์ดสองใบที่เลือกมาครับจะกำหนดว่าตัวละครตัวไหนเลือกทำ action ก่อนนะครับในรอบนั้นๆ ถ้าเราต้องการเริ่มก่อนในรอบครับ เพราะอยากตี monster ให้ตายก่อนที่จะได้ทำอะไรเรานะครับ เราก็จะเลือกการ์ดที่มีเลขต่ำๆเข้าไว้ครับ บางครั้งเราอยากจะเริ่มเล่นทีหลังนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้ศัตรูเดินเข้ามาในระยะที่เราโจมตีได้ก่อนแล้วค่อยเล่นครับ เราก็จะเลือกการ์ดที่มีเลขสูงๆ การ์ดที่เราใช้ไปแล้วครับ ปกติก็จะย้ายไปอยู่ในกองทิ้งครับ หรือว่า discard นะครับ เมื่อเล่นไปเรื่อยๆครับ การ์ดเราจะย้ายไปอยู่ในกองทิ้งทั้งหมดครับ หรือเราอยากใช้การ์ดในกองทิ้ง เราก็จะทำการพักนะครับ เราก็จะได้การ์ดที่มีอยู่ในกองทิ้งทั้งหมดกลับคืนมาครับ แต่เราจะต้องจ่ายเพื่อทำการพักนะครับ สิ่งที่เราต้องจ่ายก็คือการเผาการ์ดในเกมที่เรียกว่า burn card นะครับหนึ่งใบครับ การ์ดที่ถูกเผาเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้มันได้อีกเลยครับ จนกระทั่งจบ dungeon ปัจจุบันนี้นะครับ ด้วยหลักการนี้นะครับการ์ดใน deck ที่เหลืออยู่ให้เราใช้งานเนี่ยก็จะมีน้อยลงเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถมีการ์ดไว้ใช้งานได้อย่างน้อยสองใบต่อรอบ ตัวละครเราก็จะหมดแรงครับ หมดพลังไม่สามารถสู้ได้อีก อีกอย่างที่ทำให้ใช้งานตัวละครไม่ได้ก็คือ เมื่อเลือด เอช พี เหลือศูนย์นะครับ เราก็จะออกจากเกมทันที เกมใน dungeon จะจบนะครับ ถ้าเราไม่เหลือตัวละครที่สามารถสู้ได้อีกนะครับ ก็แพ้ไปครับ หรือถ้าเราทำตาม quest หลักใน dungeon นั้นสำเร็จครับ ก็จะจบในการลง dungeon แต่ละครั้งเนี่ย ตัวละครทุกตัวที่ร่วมสู้เนี่ยก็จะมี quest ย่อยส่วนตัวของตัวเองครับ ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับ แต่ถ้าทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้โบนัส ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงครับ ภาพรวมของเกมก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่มี boardgame อยู่แล้วครับ อาจจะอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง สิ่งที่ข้อดีใน boardgame เวอร์ชันดิจิตอลไม่มีนี้ก็คือ การจับต้องสัมผัสอุปกรณ์ได้ครับ และการเล่นกับเพื่อนๆแบบตัวเป็นๆครับ ส่วนข้อดีของเวอร์ชันดิจิตอลที่ boardgame ไม่มีก็คือ ไม่ต้องมาเสียเวลาครับตอน set up อุปกรณ์และก็ตอนเก็บอุปกรณ์หลังเล่นเสร็จนะครับ กลไกที่เกี่ยวข้องกับการสุ่มนะครับก็จะเกิดขึ้นเองครับ ไม่ต้องไป นั่งจั่วการ์ด แล้วก็ monster ทำ action อัตโนมัติเองครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งตัดสินใจเองครับว่าเฮ้ยมันจะควรจะทำยังไงควรจะเดินไปทางไหนนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดที่ไม่มีใน boardgame เลยครับ ก็คือโหมด Guild Master เกมนี้เนี่ยจะว่าไปก็คงไม่มีปัญหาในการเล่นครับสำหรับผู้เล่นที่เล่น boardgame แนวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ gamer ทั่วไปเนี่ยก็ต้องมีการคิดกันหน่อยครับ เกมนี้ได้ขึ้นชื่อว่ายากโหดหินมากครับ อารมณ์เป็นเกมแนว Dark Souls ของ turnbased เลยก็ว่าได้ครับ หรือว่า Dark Souls Tactical นะครับ ในเว็บบอร์ดเกี่ยวกับเกมหลายที่กล่าวว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายครับที่จะเลือกเล่นเกมเนี่ยในระดับ Easy หรือว่า Friendly ครับซึ่งง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งระดับ Default แรกเริ่มที่เกมนี้ให้เราเล่นนะครับก็คือแบบ Easy นะครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจระบบเกมมันจริงๆครับมีไอเทมดีๆ เราค่อยปรับให้มันยากขึ้นก็ได้ครับ ความสนุกของเกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราสามารถผ่านในจังหวะที่เกือบจะแพ้อยู่แล้วครับ ถ้าเมื่อไหร่เราผ่านด่านต่างๆ ได้แบบชิลๆครับ ก็คิดว่าควรจะปรับให้ยากขึ้นครับ ก็ไม่สายนะครับ มีเทคนิคอยู่นิดนึงครับ คือถ้าเราเอาตัวละครไปลุย dungeon แค่ สอง ตัวเนี่ยมันจะง่ายกว่าหลาย ๆ ตัวนะครับ เพราะว่าศัตรูก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยครับ option เงื่อนไขในการคิดเนี่ยจะหลากหลายมากกว่าครับ ซึ่งก็จะยากครับ เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นแบบ multiplayer ได้ด้วยครับ เวลาเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลหลายอย่างทั้งหมดนะครับ สามารถตัดสินใจได้เองครับ ก็จะไม่ยากมาก แต่พอเล่นหลายคนแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องคาดเดาสไตล์การเล่นของเพื่อนครับว่าเล่นยังไงสอดประสานกันยังไงดีครับ ซึ่งก็จะทำให้เกมยากขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เกมนี้ยากขึ้นครับก็คือ quest ย่อยของแต่ละตัวละครครับ ถ้าเกิดเราพยายามจะทำ quest ย่อยเนี่ยส่วนมากมันก็จะไปลดประสิทธิภาพในการทำ quest หลักของเราครับ ก็ทำให้มันยากขึ้นจริงๆครับ จะว่าไว้แล้วครับ เวลาเล่นเกมมันก็ไม่เหมือน turnbased ทั่วไปนะ เพราะว่าทางเลือกในการทำ action ต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ์ดที่เหลือของเราด้วยครับ มันจะเหมือนเกม turnbased ทั่วไปในส่วนที่มันมีดวงอยู่บ้างครับ เช่น ตีแรงขึ้นนิดหน่อย ตีเบาลงนิดหน่อยครับ ตีแรง สอง เท่า ตีไม่โดนเลยอะไรประมาณนี้ครับ แผนที่เราวางไว้เนี่ย ถ้าเกิดมันพอดีเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่สำเร็จได้ครับ เพราะมันมีดวงเกี่ยวข้อง เราอาจจะต้องวางแผนแบบครอบคลุมความเสี่ยงพวกนี้ด้วยครับ ซึ่งการ์ดเราที่มี action สองส่วนให้เลือกใช้ก็อาจจะช่วยเราส่วนนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดแผน A ไม่สำเร็จเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแผน B แทนก็ได้ครับสำหรับคนที่ชอบเกมคิดๆวางแผนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าท้าทายเนี่ยไม่ควรพลาดครับเกมนี้ confirm เลยครับ